ฮะ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงฉากที่ได้เพิ่มขึ้นมาในจักรวาลของคุณ Monster Up ทั้งหมด สาม ฉากในซีซั่น ห้า กันครับ โดยที่คลิปนี้จะสั้นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าผมจะมาสรุปแบบรวบรัดกัน จริงๆแล้วหลายๆฉากทางคุณ Monster Up ได้เพิ่มยูทูบเบอร์เข้ามาเพียบเลยฮะ แต่ผมขอข้ามไปแล้วกันนะครับ เพื่อที่คลิปจะได้รวบรัดขึ้น คำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Monster Up เปิดฉากมาเราจะได้เห็นตัวของหลอดยาเพียบๆเลยครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นหลอดไวรัส สิบเก้า ที่จะเป็นเวอร์ชันสิบสอง ครับ และส่วนที่เหลือจะเป็นหลอดยาที่มีชื่อของค้างคาว แล้วก็มีทั้งกิ้งก่า มีทั้งงู ครบเลยฮะ โดยที่หลอดยา สาม หลอดข้างหลัง จะเป็นหลอดที่เขียนชื่อยูทูบเบอร์เอาไว้ ก็คือคุณออกัสโต ดับเบิลยู ที เอฟ คุณชูไมอาร์ และ channel เวนาดเกมมิ่งอีกด้วยครับ ซึ่ง channel เวนาดเกมมิ่งเหมือนจะมาบ่อยนะผมว่า แสดงว่าคุณ Monster Up น่าจะชอบ channel นี้มากๆเลยล่ะครับ โดยที่ตัวของหมอกาดำก็จะหยิบไวรัส สิบเก้า ขึ้นมา แล้วก็ได้นำหลอดไวรัสนี้ไปใส่เข้ากับปืนของเขา จริงๆ แล้วปืนนี้เป็นปืนเข็มฉีดยานะครับ ซึ่งตัวของยาก็จะไหลเข้าสู่เข็มอย่างรวดเร็วเลย หลังจากนั้นหมอกาดำก็จะหันมาหาหนูทดลองของเขา ซึ่งก็คือพี่ดิวแมนเสื้อเหลืองนั่นเอง พี่ดิวแมนที่โดนตรึงไว้กับกางเขน ดูเหมือนจะสลึมสลืออยู่ครับ เหมือนไม่ค่อยได้สติเท่าไหร่ ตัวของหมอกาดำที่มาถึงก็เหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง ก็จะหยิบเข็มฉีดยาขึ้นมา แล้วก็ปักเข้าไปเต็มๆตัวของพี่ดิวแมน อุ๊ย น่าจะเจ็บน่าดูเลย ซึ่งพอโดนฉีดไวรัสเข้าไป ตัวของพี่ดิวแมนก็จะมีอาการแปลกประหลาดขึ้นมาทันที โดยที่หน้าจอของพี่ดิวแมนจะมีเขียนว่าไวรัส สิบเก้า in the system หรือก็คือไวรัส สิบเก้า เข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้ว โดยที่เราจะได้เห็นอีกด้วยว่าด้านหน้าของพี่ดิวแมนจะมี cameraman สองตัวที่ถูกจับอยู่ด้วยครับ และการมองเห็นของพี่ดิวแมนก็จะค่อยๆเบลอไปเรื่อยๆ จนการมองเห็นของเขาค่อยๆบิดเบี้ยวไป และตัวของเขาก็น่าจะกลายเป็นซอมบี้ไปในที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งตัวของ tvman ที่ทรยศเราก็จะยืนดูอยู่ด้วยนะ และเสียงคำรามของดิวแมนซอมบี้ก็ได้ดังขึ้น ฉากต่อมาจะเป็นฉากหลังจากพี่ Mutant Skibidi Toilet ของเรากลายเป็นปืนนั่นเองครับ ซึ่งในฉากนี้เราจะได้เห็นเจ้าคอ Skibidi Toilet อีกด้วย ตัวของมันจะร้องคำรามลั่นก่อนจะเดินตามตัวของ Point of View ของเรามา แต่ดูเหมือนว่าพี่แกจะเดินเร็วเหมือนกันนะ เพราะในตอนล่าสุดพี่แกไปถึงเร็วเอาซะมากๆ ขนาดพี่คิริโตะของผมบินไวซะขนาดนั้นนะนะ และกล้องก็จะค่อยๆ pan มาหาพี่ Speakerman ซอมบี้ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพี่แกจะยังไม่ตุยครับ โอ้โห โดนทั้งระเบิด โดนทั้งจรวด โดนทั้งต่อยอัด นี่พี่แกยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย สุดยอดจริงๆ ซึ่งดูเหมือนว่าตัวของพี่แกที่กินพวก cameraman ซอมบี้เข้าไป จะขย้อนพวกนั้นออกมาจนหมดเลยครับ เราจะเห็นว่ามีน้ำเขียวๆออกมาด้วย ผมเดาว่าพี่แกน่าจะอ้วกออกมาล่ะนะ หลังจากนั้นตัวของพี่แกจะค่อยๆกลับสู่ร่างปกติ นั่นก็คือแขนหายไปหนึ่งข้าง และตัวของพี่แก ก็จะค่อยๆย่อหดเล็กลง เหมือนเท่าขนาดปกติเลยครับ ซึ่งตัวของพี่แกก็จะล้มลงไปนอนกับพื้น ตอนแรกผมคิดว่าตุยเย่ไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าพี่แกจะหนังเหนียวน่าดู ยังไม่ตุยง่ายๆครับ ยังนอนหายใจได้สบายอยู่ ฉากถัดมาจะเป็นฉากหลังจากที่พี่คิริโตะของเราโดนต่อยหน้าไปสลบไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าพี่คิริโตะแกนอนแอ้งแม้งเลย หลังจากนั้นเราจะได้เห็นสปีกเกอร์แมนสองคนที่คนที่ถือปืน เอ็กซ์ แปด มาก็จะเดินมาพูดกับสปีกเกอร์แมนอีกคนว่า บอกพวกเขาซะ นี่มันทำให้พวกเราสงสัยมากเลยครับว่าไอ้บอกเขาซะเนี่ยหมายถึงใคร ซึ่งตัวของพี่สปีกเกอร์แมนอีกคนก็จะรีบติดต่อกลับไปในทันทีเลยครับ พวกเราได้ปืน เอ็กซ์ สิบแปด แล้ว หลังจากนั้นฉากจะตัดมาที่พี่คิริโตะที่โดนจับโยนใส่กรงเรียบร้อย แถมปิดประตูล็อกซะแน่นหนาเชียว ซึ่งพอเสร็จงานตัวของสปีกเกอร์แมนอีกคนที่ถือเครื่องสแกนก็จะพูดขึ้นมาว่า โอ้ เรามีปัญหาแล้วล่ะ ซึ่งบริเวณหน้าจอของที่สแกนก็จะมีฝูงซอมบี้มาเพียบๆเลยครับ แต่ว่าจะมีจุดหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดใหญ่กว่าของคนอื่นเขา ผมเดาว่านี่น่าจะเป็นซอมบี้ตัวใหญ่น่าดู แต่เท่านั้นยังไม่พอ ดูเหมือนว่ามันจะเคลื่อนที่มาเร็วซะด้วย โดยที่ด้านล่างของหน้าจอก็จะมีชื่อของยูทูบเบอร์อีกแล้วครับ เป็นชื่อของคุณมามิลลีกินโด ซึ่งพอพี่สปีกเกอร์แมนไทยแดงได้ยินดังนั้น พี่แกก็ออกคำสั่งอย่างรวดเร็วเลย พวกเราต้องไปแล้ว เดี๋ยวนี้ตัวประตูของยานก็จะปิดไปอย่างรวดเร็ว และยานก็รีบบินขึ้นไปในทันทีเลยครับ และเราจะได้เห็นว่ากล้องจะ pan มาให้เราเห็นสิ่งที่ผุดขึ้นมาจากพื้นดิน ซึ่งนั่นก็คือแขนของ Titan Drillman นั่นเอง โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นหน้าจอเมื่อกี้ หน้าจอเมื่อกี้จะมีเขียนซอมบี้ แล้วก็เป็นจุดวงใหญ่ๆ ผมคิดว่าซอมบี้ตัวนั้นก็คือ Titan Drillman ที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วนั่นเองครับ แต่เท่าที่เราได้เห็นกัน แขนของ Titan Drillman นั้นดูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ผมคิดว่าเราคงต้องไปรอลุ้นกัน ว่าถ้าเกิดเราได้เห็น Titan Drillman ตัวเต็มๆ ร่างของพี่ Drillman ในร่างซอมบี้จะถูกเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหน แม่เฉียดฉิวนะครับเนี่ย ถ้าไม่รีบบินขึ้นไป มีหวังยานเป็นรูแน่นอน ซึ่งในตอนจบเราจะเห็นคำอธิบายอีกแล้วครับว่า ไวรัสซอมบี้คือไวรัสคอมพิวเตอร์ที่สร้างโดย เอ ไอ ซึ่งการจะสั่งการมัน เราต้องการพาหะ ซึ่งสามารถส่งผ่านได้ในหลายรูปแบบ เช่นการกัด ยู เอส บี Drive สายเคเบิล และอีกหลาย ๆ อย่าง ไวรัส เอ ไอ นั้นฉลาดอย่างมาก และเป็นภัยอันตรายต่อศัตรูของมัน มันสามารถรอได้ทั้งเวลาในการขยายพันธุ์ หรือจะทำให้พาหะติดเชื้อทันทีเลยก็ได้ แล้วแถมด้านซ้ายยังมีโค้ดเขียนเอาไว้เป็นภาษา C พัดๆอีกด้วยนะครับแหม่เนื่องจากเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเขียนโค้ดไม่เป็น เพราะงั้นผมขออธิบายแบบง่ายๆนะครับ คือตัวของโค้ดไวรัสจะมีฟังก์ชันที่บอกว่าติดเชื้อ ฟังก์ชันควบคุมด้วย เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า ฟังก์ชันปัญญาประดิษฐ์ และในตัว main คือตัว main จะเป็นโค้ดหลักที่ตัวไวรัสจะใช้งานฮะ คือ main เนี่ย ถ้าพูดไปมันก็เหมือนสมองอะครับ ส่วนฟังก์ชัน สาม อันบน มันคือทักษะ เช่น สมมุติว่ามนุษย์เราจะมีฟังก์ชันกิน นอน อาบน้ำใช่ไหมฮะ แต่มนุษย์เราจะทำได้ก็ต้องมีการสั่งการ ซึ่งไอการสั่งการมันก็คือตรง main เนี่ยแหละฮะ ซึ่งมันจะใช้ฟังก์ชันก่อนหน้า สาม ฟังก์ชันที่ผมพูดถึงไปนั่นเอง ซึ่งถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับ คิดซะว่ามันเป็นโค้ด เอ ไอ ที่ทางคุณ Monster Up พยายามทำให้มันดูเป็นไวรัสก็พอแหละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม